สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ หรือพ่อแม่เกษตรกร ที่ชอบการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะครับ วันนี้ก็มานำเสนออีก คลิปหนึ่งนะครับ สำหรับตู้ฟักไข่ฟักเองนะครับ ปัญหาของมันเนี่ยตั้งแต่ผมทำมา 3-4 ชุดเนี่ยครับ ก็คือถ้าอากาศร้อนๆ ความชื้นมันจะ ขึ้นมาสูงครับความชื้นจะขึ้นมาสูงพอสมควร แต่ถ้า อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือฝนตกหรืออากาศหนาวหน่อยๆเย็นๆหน่อย จะทำให้อุณหภูมินี่ต่ำลงมาเหลือประมาณ 45 หรือ 50 ประมาณนี้นะครับ สำหรับผมแล้ว การเพิ่มความชื้นของผมมันมีอยู่ 2 วิธี ตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยผมจะใช้เป็นตัว น้ำตัวนี้นะครับ จะใช้เป็นระบบแบบฉีดน้ำ แต่ทีนี้ถ้ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่อยๆนานๆเนี่ยเราฉีดบ่อยๆเนี่ยผมกลัวไข่มันจะ มีปัญหานะครับก็เลย พักเจ้านี้ไป นะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ขึ้นมาใหม่ตัวนี้หาซื้อได้ที่ Lazada หรือ Shopee นะครับตัวละ100 กว่าบาทครับผม ถ้าพอมีกำลังก็ ซื้อได้เลยนะครับมันช่วยได้เยอะ เพราะว่าถ้าความชื้นต่ำเนี่ย โอกาสที่เราจะฟักไข่แล้วก็เปลือกไข่อะไรมันก็จะหนา หนานะครับ แต่ถ้า เราเพิ่มความชื้นขึ้นมาตัวนี้มันจะพอเพิ่มมาเสร็จแล้วมันจะ เพิ่มขึ้นมาได้เกือบครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ เนี่ย ความชื้นของมัน เมื่อกี้นี่55นะครับตอนนี้มา74ตอนนี้มา74อุณหภูมิก็อยู่ที่27 28ประมาณนี้ เนี่ยเมื่อกี้นี่5 48 50ตอนนี้ขึ้นมา76เพิ่มได้เยอะช่วยได้เยอะครับผม ช่วยได้เยอะมาก แล้วยังไงจะอัปเดตสถานการณ์มาให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าจะไปถึงไหน และก็ถึงขั้นตอนการฟักแล้วก็วันเกิดและก็วันช่วย เขาเกิดคือทำคลอด แล้วยังไงผมจะ ทำคลิปมาให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ งั้นคลิปนี้สวัสดีนะครับขอให้ FC และพี่น้องทุกคนที่ชอบการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เกษตรพอเพียงเกษตรเชิงรุกเกษตรผสมผสาน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสวัสดีครับ